เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เมื่อวานนี้แนะนำสมาชิก2คนแรกของอยุธยาบอยแบนด์มหาดเล็กของคุณหลวงไทยสะที่รอเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ขอขยี้แนะนำอีก2คนค่ะ นั่นก็คือไต้ฝุ่นกนกฉัตรและปีเตอร์แพนทัศพล แน่นอนว่ามีฉากประทับใจของพวกเขาด้วยค่ะ
ไต้ฝุ่นกนกฉัตรครับรับบทเป็นจมื่นศรีสรรักษ์หรือว่าพ่อมิ่งครับจะเป็นหนึ่งในแก๊งอยุธยาบอยแบนด์นะครับผมเป็นทหารมหาดเล็กนะครับผมก็ตัวของพ่อมิ่งเนี่ยจะมีความสุขุมนะครับแล้วก็จะมีความถ้าพูดถึงบู๊กับบุญเนี่ยจะมีความบุญมากกว่าเขาจะเป็นคนที่คอยคิด
อยุธยาบอยแบนด์ครับ มหาดเล็ก
วางแผนเขาเก่งเรื่องรบด้วยนะครับแต่เขาก็ยังมีความอ่อนเรื่องรักอยู่นิดนึง
ปีเตอร์แพนทัศพลวิวิธวันครับรับบทเป็นหมื่นจันทร์ภูเบศรหรือว่าพ่ออินครับน้องสุดในแก๊งอยุธยาบอยแบนด์นะครับผมก็ด้วยความที่เป็นเด็กสุดก็จะมีเรียกว่าไงความน่าแกล้งความสดใส ที่ประทับใจมากๆนะก็คือที่คุณหลวงเนี่ยพูดกับเราไม่ใช่แค่แบบว่าด้วยความเป็นกษัตริย์อย่างเดียวด้วยความเป็นพี่เป็นน้องทุกอย่างที่เขาทุกข์ที่เขา คิด
เรา
เรารู้สึกหมด
จะรับรู้ ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งตอนที่เขาดีใจตอนที่เขาเล่นตอนที่เขาตกปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับรู้เราก็อยู่ด้วยทั้งหมดมันทัชเข้าไปในหัวใจมากๆ
ถ้าเป็นผมนะอาจจะเป็นฉากเล็กๆนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวจุดประกายต้นแรกเลยก็คือเราเสียเพื่อนแล้วมัน ยังจำความรู้สึกได้อยู่เลยครับคือเราไม่ต้องเหมือนบิ้วอารมณ์อะไรเยอะเลยอะไรเงี้ยครับอารมณ์มัน complex มากเลยมันเยอะมากเลยอะไรเงี้ยครับผมไม่ใช่ไม่แค่ตัวเราด้วยแต่ทุกคนที่อยู่ในนั้นนะเหมือนรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
โอ้โห อยุธยาบอยแบนด์เขาแน่จริงๆ มีทั้งโป๊ปเพชรโอม ไต้ฝุ่นปีเตอร์แพน ยังไม่นับรวมขุนหลวงท้ายสระเกรดอีก รอการปรากฏตัวพร้อมกันของพวกเขาวันจันทร์นี้นะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง